สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโออีกแล้วในช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆนะ วันนี้โอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงนี้นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะร่องสวนนั่นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีอีกแล้วนะคะ แปลงนี้นะคะจริงๆแล้วมีเนื้อที่ประมาณเกือบๆ2ไร่ แต่ว่าทางเจ้าของเองนั้นต้องการขายเพียงแค่ แบ่งขายนะ100 ตารางวาหรือ 200 ตารางวานะหรือว่า 1 งานหรือ 2 งาน แต่ว่าเอาเป็นว่าโอ้พูดถึง 2 งานก่อนแล้วกันนะ2งานในราคา 900,000 บาท สภาพที่ดินก็จะเป็นร่องสวน ปลูกต้นไม้มะม่วง แล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะ ดอกพุดเยอะแยะไปหมดเลย เต็มแน่นสวนนะคะ ถ้าไหนที่ซื้อตรงนี้ก็คือว่าการเดินทางเนี้ยไม่ต้องพูดถึงสะดวกสบายมากไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้วผ่านหน้าที่แล้วนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าคลอง8หนองเสือนะคะ อยู่ฝั่งตะวันออกนั่นเองนะคะ หรือแถวๆนี้เขาจะรู้จักกันก็คือตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะคะ ใกล้วัดบึงชำอ้อ ใกล้ตลาดหนองเสือคลอง8นั่นเองนะคะ เดินทางสะดวกห่างจากตลาดคลอง8แค่ประมาณ 1.1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ สะดวกสบายมาก ใกล้ๆบริเวณรอบๆนะคะ มีซูเปอร์มาร์เก็ตที่สะดวกซื้อนะคะ แล้วก็ตลาดนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นที่ดินที่แบบว่ามีถนนผ่านแล้วถนนสาธารณะกว้างประมาณ 6 เมตร เป็นถนนลูกรังนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เราจะมาจากสี่แยกหนองเสือนะคะ ประมาณ 500 เมตร เราก็จะเจอซอยที่จะเข้าที่ดินแปลงนี้อีกซอยหนึ่งนะคะ ซอยนี้เราเดินทางเข้ามาอีกประมาณ 600 เมตร ก็ถึงหน้าที่ดินแปลงนี้เลย สังเกตง่ายๆนะคะ เมื่อเข้าซอยมาแล้วเราจะพบกับบ้านสีเขียวๆแบบนี้ นี่ นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่สังเกตคือว่าลงจอดเรือนี่อยู่ตรงนี้ เวลาที่ทางเจ้าของเองได้มีการเก็บผลไม้ผลผลิตที่อยู่ในสวน เขาก็จะใช้เรือนะคะนำทางไป เอาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมลักษณะของที่ดินแปลงนี้ทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างและรวมถึงภายในสวนด้วยไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงที่เราจะขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็จะเริ่มจากถนนด้านหน้าที่เป็นถนนสาธารณะ ให้ทุกท่านชมก่อนเนาะนี่ ก็คือในที่ดินแปลงนี้ เต็มพื้นที่เลยนะเจ้าของเองก็ได้มีการปลูก คืออะไรคะ คืออะไรคะ ฮะ ไม่ได้ไปบ้านคุณนะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก็จะเริ่มจาก ถนนสาธารณะด้านหน้าเช่นเคยเนาะถนนสาธารณะที่ติดด้านหน้าที่ดินแปลงที่เราจะขายจะเป็นถนน ลูกรังนะคะ ซึ่งทางเจ้าของเองบอกว่าจะมีการลาดถนนหรือว่าเทคคอนกรีตเร็วๆนี้นะคะ ที่ดินแปลงที่เราจะขายนะคะ ก็คือหมุดจะอยู่ตรงนี้นะคะ เริ่มจากตรงข้างหน้ารถมีหมุด ปูนอยู่ตรงนี้ ลักษณะของที่ดินตอนนี้นะคะ ก็เป็นสวนนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นสวนผลไม้แล้วกัน สวนมะม่วงนะคะ แล้วก็มีดอกพุด หรือว่าต้นพุด ปลูกอยู่เต็มที่เต็มพื้นที่เลยนะคะ เป็น ต้นไม้ที่นำไปประดับในงานต่างๆ หรือว่าช่อดอกไม้พวงหรีดนะคะ ลักษณะถนนก็จะเป็น ถนนลูกรังแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟฟ้าเข้าถึงแล้วเห็นไหมคะประปาก็เข้าถึงแล้วนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อม แล้วก็รวมถึงมีเพื่อนบ้านนะคะนี่ เพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามเรา แล้วก็มีเพื่อนบ้านตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยนี่เลย มีเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะคะ ถัดเข้าไปข้างในนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นโรงงานย่อยๆ โรงงานเล็กๆนะคะ ที่ดินแปลงที่เราจะขายเนี่ยก็เหมาะที่จะเก็บไว้ทำเป็นบ้านสวนเก็งกำไร หรือว่าจะทำเป็น ห้องเช่าห้องแถวก็ได้หมดนะ เนื้อที่ 200 ตารางวา วันนี้โอจะพูดถึง 200 ตารางวาเลยเนาะ ราคา 900,000 บาท ก็คือว่าหน้ากว้างจะได้อยู่ประมาณ 15-16 เมตรโดยประมาณนะ ทางนี้ทางนั้นก็ลงพื้นที่วัดกันจริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่เลย 200 ตารางวาก็ประมาณนั้นนะคะ หน้ากว้าง นี่ โอเค เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชม ภายในสวนกันดีกว่านี่ พื้นที่ของเรานะ สังเกตจากตรงนี้นะคะนี่ หมุดเราอยู่นี่จะเป็นหมุดสุดท้าย ทางเจ้าของฝั่งนี้นะคะ ก็มีการ ดึงแนวไว้เรียบร้อยนี่สังเกตดูมีถุงนะคะ นี่เลยของเราก็จะอยู่จากตรงนี้ไป เราจะเริ่มขายจากตรงนี้นะคะ 200 ตารางวา 900,000 บาท นี่ตรงไปเลย ถนนเส้นนี้นะคะ เข้าจากถนนคลอง8ฝั่งตะวันออกเข้ามาประมาณ 600 เมตร ก็ถึงหน้าที่ดินแปลงที่เราขายเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศจากด้านหลังไปกันค่ะ ตอนนี้โอกำลังเดินเข้าไปด้านหลังของสวนแล้วกันเนาะ ภาพที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นร่องสวนทั้งหมดเลย ทุกร่องเลยนะคะ ความลึกของที่ดินแปลงนี้อยู่ประมาณ 50 เมตร โดยประมาณนะจากถนนที่โอให้ชมไปเมื่อสักครู่ ต้นไม้ทั้งหมดที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นต้นมะม่วงนะคะ หลากหลายสายพันธุ์มากที่ทางเจ้าของปลูกไว้นะคะ แล้วก็จะเป็นต้นเล็กต้นน้อยที่อยู่ตรงนี้ก็คือ ต้นดอกพุดนั่นเองนะคะ เป็น ต้นไม้ที่ เป็นเศรษฐกิจ เป็นต้นไม้ที่ตัดขายได้ทุกวันนะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของ ที่ดินแปลงที่เราขายก็จะเป็นลักษณะเป็นสวนผสมนะคะ ปลูกหมุนเวียนกันไป เป็นถั่วมะระ แตงกวาค่ะ มีเรื่อยๆอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านก็กำลังทำสวนกันอยู่ แต่ตอนนี้เราไม่สามารถเดินข้ามได้นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชม ลักษณะร่องสวนนะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะนั่งเรือกันไป ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาทุกท่านชม ลักษณะร่องสวน แล้วก็ในร่องแต่ละร่องเนี้ยปลูกต้นไม้อะไรบ้างนะคะ เราเนี่ยพร้อมลุยมากนะคะ นี่เห็นไหม นั่งเรือมาเลยจ้า นี่รวมถึง อันนี้เรียกว่าคนขับเรือเลย <laughs> พูดแล้วก็ขำ คนขับเรือจำเป็นนะคะ เราใช้ความพยายามสูงมากเลยนะตอนนี้เพื่อจะ เก็บภาพ ให้ลูกค้าทุกท่านนั้นได้แบบว่า เข้าใจมากขึ้น แล้วก็รวมถึงได้ภาพที่แบบโดยรวมทั้งหมดเลย ลักษณะร่องสวนเป็นแบบไหน มีต้นไม้อะไรบ้าง อยู่บนสวนแห่งนี้นะคะ เราก็เลยใช้เรือเนี่ยพายลงมาตามร่องนะคะ โดยเจ้าของเนี่ยบอกเราว่าอยากทำอะไรทำได้เลยในที่ดินแปลงนี้ <laughs> จะพายเรือลงก็ได้ หรือจะว่ายน้ำลงก็ได้นะคะ เราก็เลยใช้เรือลำนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วเรือเนี่ยเขาจะใช้ น้ำมันมั้ง มีเครื่องอยู่เห็นไหม แล้วก็ใช้น้ำดัน แต่เราทำไม่เป็นค่ะ เราก็เลยใช้ไม้เนี่ยค่ะ ถูๆไถๆเข้ามานะคะ บนที่ดินแปลงนี้นะคะ ตอนนี้เท่าที่เราเห็นด้วย ตาเปล่าของเราก็มีปลูกทั้งหมดเลยนะ มีกล้วยนะคะ เมื่อกี้เรายืนอยู่ข้างนอกเราก็มองไม่ค่อยเห็นอะไรบ้างนะ แต่ณตอนนี้เราเห็นแล้วแหละ มีกล้วยนะคะ ที่ปลูกอยู่แล้วก็มีไม้ป่าธรรมชาติ เช่นเฟิร์น หรือว่าไม้เขาเรียกอะไรไม่รู้มีชื่อของมันเนาะ เราก็ไม่รู้ แต่หลักๆที่เห็นอยู่เนี่ยคือต้นมะม่วง แล้วก็ต้นพุด ดอกพุดเหรอ ดอกพุดประมาณนั้น เขาจะใช้ ใบตกแต่ง เขาเรียกอะไรนะ ตกแต่งตามพวงหรีด หรือว่าเป็นช่อดอกไม้ หรือว่าเป็นงานต่างๆ ก็จะใช้ใบ ใบดอกพุดหรือว่าต้นดอกพุดเนี่ยค่ะไปประกอบ ซึ่งที่เนี่ยเป็นงานอาชีพหลักของเจ้าของเลยปลูกต้นนี้ทั้งหมดแล้วก็ส่งขาย แต่เราไม่รู้วิธีการขายหรือกระบวนการขายของเขาเป็นยังไงเนาะแต่เท่าที่เราเห็นก็คือตอนนี้ปลูกไว้เต็มไปหมดเลยนะอ่ะโอเค เดี๋ยวจะให้ทุกท่านชมภาพแบบบรรยากาศคร่าวๆก่อนที่เรือของเราจะล่มนะคะ <laughs> ดูหน้าคนขับเรือนะคะ ตอนนี้หน้าซีดยังคะ ยาดมเอามาด้วยไหม <laughs> เอายาดมมาด้วย โอ้ my god เลย โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันต่อ ลักษณะสวนตอนนี้นะคะ เราอะขับเรือ เรียกว่าขับเรือเลยแล้วกันเนาะ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้เครื่องเราใช้มือนะคะ <laughs> ขับมาอยู่กลางสวนเลยนะ เพื่ออยากให้ทุกท่านชมบรรยากาศแบบเต็มที่ของสวนแห่งนี้เลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังพายเรือมาเนาะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ จะเป็นต้นมะม่วงนะคะ มะม่วงก็หลากหลายสายพันธุ์มากที่ทางเจ้าของนั้นปลูกไว้นะคะ ก็มีผลผลิตมีลูกเกือบๆทุกต้นนั่นแหละค่ะ ให้ผลผลิตหมดแล้วนะคะ ท่านใดอยากจะซื้อที่ดินแบบประมาณแนวนี้อยากได้แบบนี้นะคะ ก็สามารถที่เข้ามาดูหรือว่าเข้ามาจับจองได้นะ ที่ดินแปลงนี้ก็สามารถที่จะทำเป็นที่พักอาศัยได้หมดนะคะอ่ะโอเค ตอนนี้นะคะเราพายเรือมาได้ช่วงกลางๆสวนแล้วนะคะ เราจะให้ทุกท่านชมบรรยากาศภายในสวนว่ามีต้นไม้อะไรบ้าง ตอนนี้เราพร้อมจะขึ้นไปบนบกหรือว่าบนร่องสวนที่เป็นดินแล้วกันเนาะอ่ะโอเค เวลาขึ้นนะคะ เราต้องระวังหลายๆอย่างมาก บางทีเหยียบแล้วอาจจะยุบดินยุบลงไปก็จะตกลงไปในน้ำได้นะคะ ทางที่ดีเวลาเราจะขึ้นนะคะ เราจับต้นหญ้าต้นไม้ที่อยู่ตรงนี้ เห็นไหมรอดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะโอขึ้นมาบนสวนได้แล้วโอให้ทุกท่านชมก่อนนี่ ต้นมะม่วงเนี่ยปลูกเป็นแถวเป็นแนวแบบว่าตามร่องสวนเลยนะ นอกจากต้นมะม่วงก็อย่างที่โอบอกก็จะมีต้นดอกพุดอยู่ตรงนี้นี่เดี๋ยวจะพาไปลุยตรงนั้นไปกันค่ะ ที่นี่นะคะ ทางเจ้าของเองได้มีการปลูกต้นมะม่วงไว้ เห็นไหมเป็นแนวแล้วก็ใต้ต้นมะม่วงนะคะ ก็ปลูกด้วยดอกพุดหรือว่าต้นพุดเห็นไหมเต็มไปหมดเลย ก็ต้นพุดนี้เป็นอาชีพหลักของเจ้าของนะคะ ก็คือตัดตัวใบหรือว่าตัวยอดตรงนี้ขายนี่เห็นไหมเอาไปตกแต่งตามงานที่เกี่ยวกับดอกไม้นะคะ เพราะว่าใบเนี้ยเท่าที่โอดูแล้วโอเห็นตอนนี้นะมันจะเป็นใบที่แบบว่าเป็นต้นไม้ที่เงามากใบเงามากแล้วก็สวยมากนะคะลักษณะของสวนโดยรวมนะคะ ตามร่องสวน แต่ละร่องก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมนี่เราตั้งใจนะคะ ตั้งใจอยากให้ทุกท่านเห็นบรรยากาศโดยรวมเลย เราสามารถที่ถ้าไหนที่ซื้อที่แล้วนะคะ สามารถที่จะทำเป็นลักษณะแบบสร้างบ้านค่อมร่องแต่ละร่องได้นะ ก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยเห็นไหมคะนี่สวยมาก ลาไปก่อนค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมแปลงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ